กลับมารับชม NBT News ภาคเช้ากันต่อนะคะ คุณผู้ชมช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้าคดี ดิไอคอน กรุ๊ป มีรายงานว่าในวันนี้คุณหนุ่มกรรชัยและกันจอมพลัง จะนำผู้เสียหายจากธุรกิจเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ ซึ่งคดีนี้ตำรวจระบุว่าตอนนี้ผู้ต้องหา 6 คนแล้ว
อ๋อมี6คนแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะที่ปรากฏรายชื่อเป็นผู้ต้องหานะคะ
ครับ
มีผู้เสียหาย 740 ราย
อืม
มูลค่าความเสียหายเนี่ยมากกว่า 266 ล้านบาท แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้แนะให้ผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมได้ทุกท้องที่ทั่วประเทศด้วยค่ะ พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผย ถึงความคืบหน้าคดี ดิไอคอน กรุ๊ป ว่าได้ย้ำเรื่องของการอำนวยความสะดวกทางคดีกับผู้เสียหาย โดยสั่งการให้ตำรวจทั่วประเทศ รับแจ้งความจากผู้เสียหาย ไม่ว่าจะแจ้งความจากที่ใด และขอประชาสัมพันธ์ถึงผู้เสียหายว่า หากได้รับความเสียหาย ขอให้มาแจ้งความเพิ่มเติม โดยสามารถแจ้งความได้ 3 ช่องทาง ได้แก่ช่องทางแรก เดินทางเข้ามาแจ้งด้วยตัวเองได้ที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียน กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือปคบ.อยู่ที่ชั้น 2 อาคารประชาอารักษ์ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ ช่องทางที่ 2 ก็สามารถไปแจ้งความที่สถานีตำรวจใดก็ได้ สถานีตำรวจใกล้บ้านเดินไปแจ้งความได้เลย
ครับ อืม
และช่องทางที่ 3 แจ้งความผ่านระบบออนไลน์ทางเว็บไซต์ www.thaipoliceonline.go.th ค่ะ ขณะที่เมื่อวานนี้ในพื้นที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีผู้เสียหาย 2 คน เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสภ.ห้วยใหญ่ เพื่อขอคำแนะนำและแจ้งความดำเนินคดี
อืม
รายแรกเนี่ยอายุ 66 ปี มาพร้อมกับลูกชายอายุ 30 ปี เป็นชาวจังหวัดชลบุรีเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ผู้เสียหายทั้งคู่เนี่ยให้ข้อมูลว่ารู้จักบริษัท The Icon Group ผ่านศิลปินนักร้องยุค
อืม
90 ลูกครึ่งไทยเยอรมัน เมื่อช่วงปลายปี 2565 ก็เลยเกิดความสนใจที่จะทำธุรกิจขายตรงผ่านทางออนไลน์กับบริษัทนี้ ที่เขาตัดสินใจลงทุนเพราะเขาเชื่อมั่นในตัวศิลปินนักร้อง
อืมครับนี่แหละฮะ
ตัดสินใจร่วมลงทุนสมัครเป็น dealer ในราคา 25,000 บาท แต่สุดท้ายก็ถูกหว่านล้อมชักจูง ให้ลงทุนเพิ่มในระดับ 250,000 บาท พ่อลูกลงขันกัน ลงทุนร่วมกันไปกว่า 500,000 บาท เพราะเชื่อว่าจะได้ผลตอบแทนแน่นอน ทั้งความเชื่อมั่นในตัวดาราศิลปิน แล้วก็การโชว์ภาพผลกำไรตอบแทน แต่นอกจากจะไม่สามารถหาสมาชิกเพิ่มได้แล้วเนี่ย
อืม
ทั้งคู่บอกว่าสินค้าที่ลงทุนไปขายไม่ได้เลย
อา
จนต้องนำไปบริจาคอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าลงทุนมาเยอะ 250,000 ค่ะ ส่วนอีกรายนะคะ อายุ 48 ปี เป็นพนักงานโรงงาน ตกหลุมพรางลงทุนร่วมกับพี่สาว รวมไปนะที่ลงทุนไปเนี่ยกว่า 500,000 บาท ได้กลับคืนมาบ้างค่ะ ประมาณ 50,000 บาทเท่านั้นเอง ส่วนสินค้า เธอบอกไม่ได้ขายเลยนะคะ เพราะว่าขายไม่ได้
อืม
จนบางอย่างเนี่ยมันหมดอายุไปแล้ว ก็เลยตัดสินใจเลิกทำเพราะไม่สามารถหาสมาชิกมาต่อได้ และที่สำคัญไม่อยากหลอกลวงผู้อื่น
อา
คืออาจจะทำได้แหละแต่ว่าทำไม่ลง
ครับ อืม
นอกจากนี้ยังได้นำคลิปวิดีโอที่มีวิทยากรซึ่งเป็น dealer ของบริษัทแห่งนี้ สอนกลุ่มผู้เข้าร่วมประชุม รวมถึงเอกสารหลักฐานในการสั่งซื้อสินค้ากับบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป ภาพถ่ายกับกลุ่มผู้ที่ร่วมลงทุน และภาพการร่วมรับประทานอาหารกับศิลปินดารามามอบให้ตำรวจด้วยนะคะ
อืม
นี่เหมือนเป็นเทคนิคเป็นกลยุทธ์เลยนะ
ครับ
คือถ่ายรูปร่วมกับศิลปินดารา
ครับ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจ
อืม
สร้างภาพลักษณ์ให้กับบริษัท
คือยิ่งเปิดยิ่งอนุญาตให้มีการไปแจ้งความได้ทั่วประเทศแบบเนี้ย
ค่ะ
โอ้โฮผู้เสียหายยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ